สวัสดี The Cannibal Club ปี 2018 เรื่องราวเริ่มขึ้นมาที่สามีภรรยามหาเศรษฐีคู่หนึ่ง ที่พวกเขาอาศัยอยู่ด้วยกันในบ้านหลังใหญ่ติดกับชายทะเล โดยมีฝ่ายชายมีชื่อว่าโอตาวิโอ ซึ่งเขาเป็นชายหนุ่มเศรษฐีรุ่นใหญ่ ซึ่งอาศัยอยู่กับกิลดาซึ่งเป็นภรรยาของเขา และนอกจากทั้งสองคนแล้ว ก็ยังมีผู้คนใช้ที่ทั้งสองคนจ้างมาให้คอยดูแลบ้านเรือน ในขณะที่พวกเขาอยู่อาศัย เช้าวันหนึ่ง กิลดาได้ออกมาพักผ่อนนอกบ้าน โดยเธอออกมานอนอาบแดดข้างสระว่ายน้ำหลังบ้าน โดยที่กิลดานั้นกำลังมองดูลูกจ้างชายหนุ่มคนหนึ่งที่มีรูปร่างแข็งแรงและดูกำยำที่มีชื่อว่าโจซิมาอย่างไม่ละสายตา ในขณะที่เธอกำลังทานเนื้ออะไรบางอย่างอยู่ ซึ่งโจซิมานั้นกำลังทำความสะอาดสระว่ายน้ำและไม่เพียงแต่เธอเท่านั้น โจซิมาก็ได้แอบมองเรือนร่างอันงดงามของกิลดาอย่างไม่ละสายตาอยู่เช่นกัน และในยามดึกคืนนั้น ในระหว่างที่โจซีมาได้ออกมานั่งเล่นอยู่ในห้องนอนของเขา สักพักก็มีเสียงเคาะประตูดังออกมา ซึ่งนั่นก็คือออกโตวิโอนายของเขานั่นเองที่ได้มาเคาะประตู ได้เข้ามาสั่งงานกับโจซีมาและก็ได้บอกกับโจซีมาว่า ตอนรุ่งเช้าวันพรุ่งนี้เขาจะไม่อยู่บ้าน และจะต้องเข้าไปทำงานในเมืองหลวงหลายวัน เขาจึงสั่งงานและได้ฝากฝังให้โจซีมานั้นช่วยดูแลบ้านให้เขาหน่อย ก่อนที่เขาจะกลับห้องนอนของตัวเอง โอตาวิโอก็ได้เอาปืนพกกระบอกหนึ่งมาให้กับโจซีมาและก็บอกว่าให้ไว้ใช้ป้องกันตัว เช้าวันรุ่งขึ้น โอตาวิโอก็ได้ขับรถออกจากบ้านไป เพื่อที่จะไปทำงาน โจซิมาซึ่งรอเวลาให้โอตาวิโอออกจากบ้านมานานแล้ว เขาก็เห็นว่าทางสะดวกสำหรับเขา เขาจึงได้ตีท้ายครัวของโอตาวิโอ โดยโจซิมาได้เข้าไปมีอะไรเกี่ยวกับกิลดา แต่นั่นก็เป็นสิ่งที่พลาดไปสำหรับลูกจ้างรายนี้ เพราะว่าโอตาวิโอนั้นไม่ได้ออกไปทำงานแบบที่เขาได้บอกไปเลย ทั้งหมดมันเป็นแผนของเขา ซึ่งจะดูพวกลูกจ้างของเขาว่าเมื่อเขาไม่อยู่บ้านนั้น ทุกคนจะอยู่ยังไง ส่วนทางโอตาวิโอนั้นกำลังยืนมองลูกน้องของตัวเองกำลังมีอะไรกับกิลดาภรรยาของเขาผ่านกระจกที่สามารถมองได้สองด้าน ที่เขานั้นได้แอบติดตั้งไว้ภายในห้อง ซึ่งเขานั้นไม่ได้มองเพียงอย่างเดียว เขาดูสิ่งที่เกิดขึ้นพร้อมกับช่วยตัวเองไปด้วย และในตอนนั้นเองโจซีมากำลังมีอะไรกับเมียเจ้านาย จนกำลังจะถึงจุดสุดยอด ก่อนที่โอตาวิโอจะทนไม่ไหว เขาได้ค่อยๆเดินเข้ามาด้านหลังของโจซีมาและจัดการนำขวานสับไปที่หัวของโจซีมาจนมันตายคาที่ไปในทันที ซึ่งสภาพของมันก็น่าสยดสยองออกมากๆ เพราะว่าเลือดของโจซีมาได้กระเซ็นไปโดนตัวของกิลดาเข้าอย่างจัง แต่เรื่องที่น่าแปลกใจก็คือ เธอไม่ได้มีท่าทีตกใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นเลย และยิ่งไปกว่านั้น เธอก็ได้นำเลือดของโจซีมานั้น มาละเลงไปตามเรือนร่างของเธอ เหมือนว่าเธอกำลังสนุกสุขสันต์กับร่างกายตัวเองที่ชโลมไปด้วยเลือด ก่อนที่ทั้งสองคนจะต้องจัดการอำพรางศพเพื่อไม่ให้ถูกจับได้ โดยที่ทั้งคู่นั้นได้นำผ้าที่เปื้อนเลือดไปเผาไฟให้ไหม้และทิ้งไป ส่วนทางด้านของโอตาวิโอเขาก็จัดการกับศพโดยการหั่นและก็แล่ศพของโจซีมาแบ่งออกเป็นชิ้นๆเหมือนนักแล่ศพมืออาชีพและที่โหดร้ายไปกว่านั้นก็คือโอตาวิโอนั้นนำเนื้อของโจซีมาที่หั่นออกมาและนำมาย่างเพื่อทำเป็นสเต็กและก็เสิร์ฟอาหารขึ้นโต๊ะเพื่อที่จะรับประทานร่วมกับกิลดา ขณะที่ทานอาหารอยู่นั้นกิลดาได้บอกกับโอตาวิโอว่าเนื้อของไอ้หมอนี่มันอร่อยจริงๆถ้าเป็นไปได้เธอก็อยากจะเปิดร้านอาหารที่ทำมาจากเนื้อคนจริงๆเหมือนกันโอตาวิโอก็พูดสนับสนุนแก้มเด็กดันเธอว่าฉันคิดว่าก็ได้นะถ้าเธอนั้นทำอาหารเป็นซึ่งนั่นก็เหมือนเป็นคำดูถูกกิลดาว่าเธอทำอาหารไม่เป็นและคนที่ทำมาโดยตลอดนั้นก็คือโอตาวิโอนั่นเองเมื่อได้ยินดังนั้นก็ทำให้กิลดารู้สึกไม่พอใจขึ้นมาก่อนที่ทั้งคู่จะเริ่มเกิดการทะเลาะกันโอตาวิโอก็อยากจะตัดบทการถกเถียงเพราะว่าเขานั้นไม่อยากทะเลาะกับเธอเขาจึงได้พยายามเปลี่ยนเรื่องโดยการถามหาลูซิวาโดซึ่งเขานั้นเป็นลูกน้องคนหนึ่งที่คอยรับใช้และคอยเฝ้าบ้านให้กับพวกเขาและก็ได้พูดกันว่านี่เลยเวลาเข้างานมา40นาทีแล้วทำไมลูซิวาโดถึงยังไม่มาที่บ้านอีกซึ่งในขณะนั้นเองลูซิวาโดก็ได้โผล่หัวออกมาพอดีและเขาก็พยายามอธิบายเหตุผลต่างๆนานาที่ทำให้เขานั้นมาสายส่วนทางด้านของกิลดานั้นเธอเพิ่งจะโมโหเรื่องที่สามีพูดเรื่องเธอทำอาหารไม่เป็นและก็ยังมาเจอเรื่องของลูซิวาโดที่เขานั้นมาทำงานสายอีกเธอก็หัวเสียขึ้นมาและก็หาทางแกล้งคนเพื่อปลดปล่อยเธอจึงได้บังคับให้ลูซิวาโดนั่งทานอาหารด้วยกันที่โต๊ะกินข้าวแต่ลูซิวาโดก็ได้ปฏิเสธกิลดาไปและนั่นก็ทำให้เธอไม่พอใจเพิ่มขึ้นไปอีกและเมื่อเธอได้ยินว่าลูกน้องของตัวเองนั้นปฏิเสธเธอจึงใช้ความเป็นเจ้านายสั่งให้เขานั่งกิน โอตาวิโอที่เห็นแบบนั้นก็อยากจะเบรกพฤติกรรมของเธอขึ้นมาเขาจึงพูดกับกิลดาว่าคุณไม่ควรจะไปล้อเล่นกับเขาแบบนั้นอย่าไปยุ่งกับเขาเลยปล่อยให้เขาได้ไปทำงานเถอะและหลังจากที่โอตาวิโอนั้นได้กินอาหารเสร็จเขาก็ได้เดินไปหาลูซิวาโดที่กำลังเฝ้ายามพร้อมกับถือปืนลูกซองอยู่ในมือโอตาวิโอเดินเข้ามาหาเขาพร้อมกับสเต็กเนื้อที่ถืออยู่ในมือและเขาก็บอกอีกว่าเพื่อเป็นการขอโทษกับเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อสักครู่และโอตาวิโอก็ได้บอกกับลูซิวาโดว่าเขากับเมียนั้นได้ไล่เจซิมาออกแล้วและถ้าเจอเขาอยู่แถวบริเวณนี้ให้ลูซิวาโดยิงเขาทิ้งได้ทันทีเพราะถือว่าเป็นผู้บุกรุกก่อนที่โอตาวิโอจะเตือนลูซิวาโดไปว่าถ้าครั้งหน้ายังมาสายแบบนี้อยู่อีกอนาคตของเขาก็ไม่ต่างกับโจซิมา และทางด้านของโอตาวิโอนั้นก็คิดที่จะเพิ่มการทำงานของพวกลูกน้องให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นเพราะที่ผ่านมานั้นดูจะเหยาะแหยะเกินไปโดยเขาบอกว่าสุดท้ายฉันขอห้ามคนงานของฉันทุกคนห้ามทำอะไรสนุกๆกันในระหว่างที่ทำงานกันอยู่และคำพูดของนายใหญ่ที่พูดออกมาถือเป็นคำสั่งเด็ดขาดและต้องรับปฏิบัติทันทีลูซิวาโดเมื่อได้ยินนายใหญ่พูดดังนั้นเขาก็ตอบรับไปว่าเข้าใจครับ และในเช้าวันต่อมาบอเจสซึ่งเขานั้นเป็นหัวหน้าของโอตาวิโอนั้นเขาได้นัดโอตาวิโอลูกน้องของเขาให้มาประชุมเกี่ยวกับเรื่องงานสำคัญและหลังจากนั้นไม่นานก็ได้มาถึงงานวันเกิดของภรรยาของบอเจสซึ่งเป็นหัวหน้าของออตโตวิโอและเมื่อนี่เป็นงานใหญ่นั่นก็ทำให้ทั้งโอตาวิโอและกิลดาปฏิเสธงานนี้ไม่ได้และจำเป็นต้องไปร่วมงานขณะที่ทั้งคู่อยู่ในงานนั้นกิลดาก็ได้ดื่มแอลกอฮอล์อย่างไม่บรรยะบรรยังจนทำให้เธอนั้นเมามากและได้เข้าไปอาเจียนจนเละเทะไปหมดทำให้แม่บ้านต้องมาเช็ดอ้วกของเธอที่ได้กระจายอยู่เต็มพื้นและเพื่อสูดอากาศเธอจึงได้ออกไปเดินเล่นที่ด้านนอกของงานแต่สิ่งที่เธอเจอนั้นกลับทำให้เธอต้องตกตะลึงและรู้สึกตกใจเป็นอย่างมากกับภาพที่เธอได้เห็นเพราะว่าบอเจสซึ่งเป็นหัวหน้างานของโอตาวิโอกำลังมีอะไรอยู่กับลูซิวาโดซึ่งเขานั้นเป็นยามของบ้านของเธอนั่นเองกิลดารู้สึกช็อกเป็นอย่างมากจนทำอะไรไม่ถูกมือไม้ของเธออ่อนจนได้เผลอทำแก้วเหล้าที่อยู่ในมือเธอหยิบติดมาด้วยนั้นหล่นตกแตกเสียงดังและเสียงที่ดังออกมานั้นก็ทำให้บอเจสกับลูซิวาโดที่กำลังกระหน่ำกันอยู่นั้นรีบหันมามองที่เธอและทั้งสองคนก็ได้รู้แล้วว่ากิลดานั้นเป็นคนที่กำความลับอันเช้าโชของเขาเอาไว้แล้วก่อนที่กิลดานั้นจะกลับบ้านในทันทีโดยที่โอตาวิโอก็ได้เป็นคนขับและกิลดาก็ได้นั่งข้างเขาและขณะที่อยู่ในรถนั้นโอตาวิโอสังเกตเห็นว่าภรรยาของเขานั้นแปลกๆไปเธอเป็นอะไรก็ไม่รู้ตั้งแต่กลับมาจากงานเลี้ยงเธอเอาแต่นั่งเฉยๆทำหน้าบึ้งตึงและไม่ยอมพูดจาอะไรกับเขาเลยส่วนทางด้านกิลดาก็ไม่ได้บอกกับสามีว่าเธอนั้นเห็นอะไรมาเช้าวันต่อมากิลดาอยากที่จะเคลียร์เรื่องนี้ให้มันจบๆเพื่อจะได้ไม่ต้องมีอะไรค้างคากันอีกเธอนั้นได้นัดเจอกับบอเจสและได้พูดคุยกับเขาในเรื่องที่เธอเห็นเมื่อคืนเธอได้ให้สัญญากับหัวหน้าของสามีไปว่าเธอจะไม่บอกเรื่องนี้กับใครและเธอยังออกปากขอโทษบอเจสอีกด้วยแต่ท่าทีของบอเจสนั้นเขาก็ทำท่าเหมือนกับไม่รู้เรื่องว่าเธอพูดอะไรออกมาและเขาก็ยังตีเนียนต่อไปโดยการแซงว่าเขาไม่รู้ไม่เห็นเกี่ยวกับอะไรที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้เลยกิลดาก็คิดว่าเขาคงจะตีมึนแล้วและเหมือนทำกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นไปอย่างนั้นเธอก็คิดที่จะเล่นตามน้ำกับเขาไปและก็ได้บอกกับบอเจสไปว่างั้นเธอคงเมาแล้วก็คงจะคิดมากไปเองอย่าไปสนใจเลยก่อนที่เธอนั้นจะได้เดินทางกลับมาถึงที่บ้านและก็ได้ส่งข้อความหาโอตาวิโอว่าเธออยากจะไปงานเลี้ยงของสมาคมที่เขาอยู่ด้วยแต่โอตาวิโอก็ได้รีบปฏิเสธเธอเสียงแข็งเพราะเขานั้นไม่ยอมให้เธอไปเด็ดขาดและโอตาวิโอก็ได้อ้างกฎที่สำคัญของสมาคมที่ว่าห้ามคนที่ไม่ใช่สมาชิกเข้าไปในสมาคมเด็ดขาดและภาพก็ต่อไปที่โกดังแห่งหนึ่งซึ่งมีผู้คนจำนวนมากมายกำลังรอคอยที่จะดูโชว์อะไรบางอย่างอยู่ซึ่งโชว์ที่ว่านั้นก็คือการแสดงของชายหญิงคู่หนึ่งที่พวกเขานั้นกำลังมีอะไรกันแต่มันไม่ใช่การมีอะไรกันโดยปกติเนื่องจากทั้งสองคนนั้นถูกล่ามเอาไว้ด้วยโซ่ตรวนและในขณะที่ทั้งคู่มีอะไรกันอยู่นั้นและกำลังจะถึงจุดสุดยอดทันใดนั้นเองก็ได้มีชายรูปร่างใหญ่โตเดินเข้ามาโดยถือท่อนเหล็กออกมา และก็ได้เข้าไปฟาดที่ชายหญิงทั้งสองคนนั้นจนพวกเขาเสียชีวิตกลางการแสดง หลังจากนั้นพวกคนที่อยู่ในงานสังสรรค์นั้นได้มาทานเนื้อสเต็กกัน ซึ่งมันก็คือสเต็กที่มาจากร่างกายของชายหนุ่มหญิงสาวที่โดนฆ่าตายไปสดๆร้อนๆ โดยที่คนในสมาคมนี้มีความเชื่อกันว่าเนื้อของคนที่กำลังถึงจุดสุดยอดมันมีความอร่อยมากพิเศษ และได้บรรยายต่อไปอีกว่าเนื้อนั้นมันจะมีรสชาติที่ดี มีสีชมพู ซึ่งเป็นสุดยอดของเนื้อ ซึ่งในโต๊ะอาหารนั้นก็จะมีเชฟคอยเสิร์ฟอาหารตามโต๊ะต่างๆ จนทำให้เราเข้าใจว่าการประชุมลับของโอตาวิโอที่เขาพยายามจะกันภรรยาไม่เข้ามารู้เห็นก็คือสมาคมคนกินเนื้อคนนั่นเอง เช้าวันต่อมาได้มีคนเข้ามาสมัครงานกับแผนกบุคคลในออฟฟิศ ซึ่งคนที่มาสมัครคนนี้มีชื่อว่าโจนา แต่ภูมิหลังของเขานั้นเขาเป็นชายหนุ่มเร่ร่อนไปตามที่ต่างๆ และเขาก็ตกงานมาแล้วกว่า 3 เดือน และเมื่อโจนานั้นกรอกใบสมัครให้กับฝ่ายบุคคลเสร็จแล้ว ฝ่ายบุคคลก็ได้บอกกับเขาว่าเราจะติดต่อกลับไป ซึ่งมันเป็นเวลาประจวบเหมาะพอดี เพราะว่าทางโอตาวิโอกับกิลดาภรรยาของเขาก็ได้มาที่ฝ่ายบุคคล เพื่อที่จะเลือกพนักงานคนใหม่ไปทำงาน โดยที่เขานั้นต้องการคนมาทำงานในตำแหน่งของโจซิมาโดยที่ทั้งคู่นั้นจะดูรูปร่างของผู้ที่สมัครผ่าน iPad ซึ่งรูปของคนที่มาสมัครจะใส่กางเกงในตัวเดียว เพื่อให้เห็นรูปร่างที่อยู่ภายในเสื้อผ้าให้ได้มากที่สุด โดยที่กิลด้านั้นจะเป็นคนคัดเลือกลูกจ้างมาเอง ซึ่งเป็นปกติของกิลด้า โดยเธอนั้นจะเลือกลูกจ้างจากร่างกายที่แข็งแรง กำยำ และหน้าตาที่หล่อเหลา ซึ่งท้ายที่สุดแล้วหวยก็ออกมาที่โจนา กิลด้านั้นตัดสินใจที่จะเลือกรับโจนาเข้ามาทำงานที่บ้าน วันต่อมาโจนาได้ถูกเรียกตัวไปที่บ้านของโอตาวิโอ ซึ่งในตอนนั้นมันเป็นจังหวะเดียวกันกับที่กิลด้านั้นเก็บความลับเอาไว้ไม่ไหวและต้องพูดกับใครสักคน โดยเธอนั้นกำลังเล่าให้โอตาวิโอได้ฟัง ขณะที่เขานั้นขับรถอยู่ว่า เธอนั้นได้เห็นบอเจส หัวหน้าของเขากำลังมีอะไรกับลูซิวาโดลูกจ้างของเราด้วย และเมื่อเล่าเรื่องเสร็จแล้ว มันก็ทำให้โอตาวิโอรู้สึกกังวลเป็นอย่างมาก เพราะเขานั้นรู้ดีว่าหัวหน้าของเขานั้นเป็นคนแบบไหน แต่กิลด้าก็ได้พูดให้เขาสบายใจ โดยเธอบอกว่าไม่ต้องเป็นห่วง เพราะเธอนั้นยังแก้ไขสถานการณ์ได้แล้ว เธอได้เข้าไปขอโทษบอเจสที่เธอไปเห็นเข้าแล้ว และก็คงไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอก แต่โอตาวิโอก็ยังกังวลกับเรื่องที่ภรรยาของเขาได้ไปเจอมา และเขาก็ยังไม่เชื่อและวางใจ และที่สำคัญก็ยังรู้สึกกังวลในใจ ว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นกับพวกเขาทั้งสองคนจริงๆหรอ ส่วนทางด้านของโจนาก็ได้เดินทางมาถึงหน้าบ้านของโอตาวิโอ ซึ่งเป็นวันที่เขาต้องเริ่มทำงานเป็นวันแรก และโอตาวิโอ ก็ได้มาเปิดประตูให้กับโจนาด้วยตัวเองก่อนที่จะให้เขาเข้าเริ่มงานได้ทันทีและภายในวันนั้นเองกิลดาก็ได้มานอนอาบแดดที่ข้างสระว่ายน้ำเสมือนว่าจะล่อลูกจ้างให้มามีอะไรกับเธอและก็จะได้ฆ่าเขาทิ้งซะก่อนที่จะนำเนื้อมารับประทานร่วมกับสามีโดยที่โจนานั้นกำลังตัดหญ้าอยู่ที่ข้างสระน้ำก็ได้มองเธออยู่นั่นเองแต่ในขณะนั้นโจนาก็ได้เห็นว่าโอตาวิโอกำลังยืนเครียดและเหมือนกำลังคิดอะไรอยู่ข้างชายหาดในเวลากลางคืนโอตาวิโอนั้นได้เดินออกมาจากนอกบ้านและได้บอกกับยามเฝ้าบ้านไปว่าให้เขานั้นคอยเฝ้าระวังให้มากกว่าปกติเพราะเมื่อช่วงเช้าของวันนี้เขาได้สังเกตเห็นว่ามีพวกแก๊งก่อกวนพวกมันเข้ามาป้วนเปี้ยนอยู่แถวนี้และเขากลัวว่าคนในบ้านจะเป็นอันตรายหลังจากนั้นโอตาวิโอก็ได้เข้าไปเคาะประตูที่ห้องของโจนาและยื่นปืนให้กับลูกน้องและก็บอกว่าเขาฝากโจนาให้คอยระวังบ้านของเราเอาไว้ด้วยเพราะบริเวณนี้พวกโจรมันชุกชุมพวกมันชอบบุกขึ้นมาบ้านคนรวยหลังจากนั้นโอตาวิโอก็ได้มอบปืนและก็ได้เดินจากไปพร้อมกับล็อกประตูและหน้าต่างทุกๆบานเพราะเขานั้นกำลังกลัวมากเรื่องที่กิลดาไปรู้ความลับของบอเจสหัวหน้าของเขาเข้าและกลัวว่ามันจะมาฆ่าปิดปากเพราะพวกเขานั้นรู้ดีว่าเจ้านายเขาเป็นคนยังไงกลางดึกคืนนั้นกิลดาแอบย่องลงมาจากบ้านโดยเธอนั้นเปิดประตูทิ้งเอาไว้ก่อนที่จะเดินเข้าไปภายในห้องของโจนาและก็เป็นไปตามที่คิดทั้งสองคนได้มีอะไรกันในขณะเดียวกันนั้นก็ได้มีกลุ่มชายชุดดำที่บอเจสได้จ้างมาฆ่าทั้งสามีภรรยาโทษฐานที่รู้เรื่องความลับของเขาที่ได้ปิดบังเอาไว้โดยพวกมันได้เริ่มจากการฆ่าพวกยามที่เฝ้าบ้านของทั้งสองคนจนตายหมดแล้วพวกมันก็ได้เดินเข้ามาทางประตูที่กิลด้านั้นได้เปิดทิ้งเอาไว้ซึ่งในขณะนั้นขณะที่โจด้ากับกิลด้ากำลังกระหน่ำกันอยู่พวกเขาก็รู้สึกเหมือนว่าได้ยินเสียงแปลกๆก่อนที่ชายชุดดำคนหนึ่งจะได้เปิดประตูเข้ามาข้างในห้องและก็ได้พบกับกิลด้าที่เธอนั้นใส่ชุดชั้นในนั่งหลบอยู่บริเวณมุมห้องแต่กลับไม่เห็นตัวของโจนาในขณะที่มันกำลังจะยิงเธอให้เรื่องมันจบๆไปมันก็ได้ถูกโจนาที่ซ่อนตัวอยู่ยิงเข้าที่หัวจนตายคาที่แต่ชายชุดดำอีกคนหนึ่งก็ได้เปิดประตูเสื้อผ้าและก็ได้เข้ามาที่ห้องห้องหนึ่งแต่โอตาวิโอก็รู้ตัวเขาถูกโอตาวิโอฟันเข้าไปที่หัวจนตายตามเพื่อนของเขาไปส่วนทางโจนาก็ได้เดินเข้าไปที่ห้องของโอตาวิโอและก็ได้พบกับโอตาวิโอที่ยืนอยู่ซึ่งเขานั้นได้สังหารคนที่มาบุกรุกบ้านของเขาทิ้งไปแล้วก่อนที่โอตาวิโอจะได้สั่งให้โจนานำศพของพวกมันไปฝังไว้ที่หลังบ้านเพื่อเป็นการอำพรางศพและโจนาก็ได้ทำตามที่เจ้านายสั่งทันทีเขาได้ไปขุดหลุมและก็ฝังศพของพวกมันเอาไว้หลังบ้านหลังจากนั้นคู่สามีภรรยาก็เกิดเครียดขึ้นมา เพราะว่าถ้าบอเจสรู้ว่าคนที่ส่งมาทำงานไม่สำเร็จ เดี๋ยวมันก็จะส่งคนใหม่มาเก็บพวกเขาอีก โอตาวิโอได้ไปปรึกษาปัญหากับภรรยาของเขาว่า พวกเราควรจะทำยังไงดี กิลดาจึงบอกกับเขาไปว่าให้โอตาวิโอแกล้งทำเป็นไม่รู้เรื่องความลับของบอเจส เหมือนว่าเธอไม่เคยบอกเขา และก็โทรไปหาเขา และก็ขอความช่วยเหลือจากบอเจส โดยให้บอกว่าเมื่อคืนภรรยาของโอตาวิโอนั้นถูกฆ่าไปแล้ว เพื่อเป็นการล่อให้บอเจสเดินทางมาที่บ้านของเรา และเมื่อมันมาเราก็ลงมือฆ่าบอเจสทิ้งซะ เช้าวันต่อมาโอตาวิโอทำตามแผนทันที บอเจสที่ได้รับข่าวว่ากิลดาถูกคนที่บุกรุกมาที่บ้านมาฆ่าเธอตายถึงที่ บอเจสจึงได้เดินทางมาถึงที่บ้านของโอตาวิโอเพื่อมาดูให้เห็นกับตาว่ามันคือเรื่องจริง ก่อนที่เขาจะได้เห็นศพของกิลดาที่เธอนั้นถูกฆ่าตายอยู่บนเตียง และในตอนนั้นบอเจสก็คิดว่ากิลดาคงจะตายลงไปแล้วจริงๆ และเขาก็โล่งใจขึ้นมา ที่คนที่รู้ความลับของเขานั้นได้ตายจากโลกนี้ไปแล้ว และในตอนนั้นเองโอตาวิโอก็ได้สั่งให้โจนาใช้ขวานฟันเข้าไปที่หลังของบอเจสจนตายคาที่ทันที หลังจากเหตุการณ์นั้นโจนาก็เกิดอาการหลอนกับเรื่องที่เขาได้เจอมา โดยขณะที่เขานอนอยู่นั้น เขาก็สะดุ้งตื่นขึ้นมา เพราะว่าได้ยินเสียงของโอตาวิโอนั้นได้มาเคาะประตูห้องนอนของเขา โอตาวิโอบอกกับโจนาไปว่า เขาจำเป็นจะต้องออกไปหากำลังเสริมมาในวันพรุ่งนี้ เพราะนี่มันไม่ปลอดภัยแล้ว และเขาก็ขอฝากโจนาให้เขานั้นช่วยดูแลบ้านหลังนี้และภรรยาของเขาด้วย และโอตาวิโอก็ได้มอบปืนลูกซองให้โจนาเก็บเอาไว้เพื่อดูแลทุกคน หลังจากนั้นไม่นานโจนาก็ทนไม่ไหว และได้ไปมีอะไรกับกิลดาอีกครั้ง โดยที่กิลดาได้บอกกับเขาว่าให้เขาทำตัวให้นิ่งๆเข้าไว้ทำให้โจนารู้สึกสงสัยว่าเธอกำลังพูดเรื่องอะไร ก่อนที่เขาจะเหลือบไปเห็นโอตาวิโอที่กำลังเดินเข้ามาข้างหลังเขา และในตอนที่โอตาวิโอกำลังยกขวานและจะสับเข้าไปที่หัวของโจนาเขาก็ได้พลิกตัวหลบขวานจนทำให้ขวานอันนั้นมาได้ฟันลงไปที่หน้าอกของกิลดาแทน เมื่อโอตาวิโอรู้ว่าเขานั้นได้ฆ่าเมียตัวเองไปแล้ว เขาก็สะอึกสะอื้นจนร้องไห้ออกมา และเลือดของกิลดานั้นก็พุ่งกระจายและออกมาเปื้อนเต็มเตียง และเธอก็ได้ขาดใจตายตรงเตียงนั่นเอง โจนาก็ไม่ยอม เขาได้ใช้ปืนลูกซองที่โอตาวิโอเป็นคนมอบให้กับเขา ยิงเข้าไปที่หัวของโอตาวิโอทำให้เขานั้นได้ตายตามไปอีกคน และการตายของทั้งสองคนก็มาจากลูกจ้างที่พวกเขาเลี้ยงไว้ฆ่านั่นเอง แต่เขากลับกลายมาเป็นคนที่ฆ่าพวกเขาเอง และหนังก็จบลงเพียงเท่านี้ จบไปแล้วนะครับสำหรับ The Cannibal Club ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเราด้วยนะครับ และไว้พบกันในสปอยภาพยนตร์เรื่องต่อไปสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ
ถ้าหากใครที่อยากชมสปอยมังงะ ตอนนี้อ้วนน้อยซอย2กลับมาแล้วนะครับ เป็นช่องที่จะรวบรวมมังงะสนุกๆ โหดสยองขวัญ ดิบ เถื่อน และไม่ใช่มังงะแบบที่เราเคยทำมาก่อน เพราะการ return กลับมาในครั้งนี้ มันจะเป็นอะไรที่ดีกว่าเดิม และไม่ใช่มังงะภาพขาวดำ มันคือมังงะภาพสี ที่พวกเรานั้นได้รังสรรค์กันมาอย่างเต็มที่ เพื่อจะให้เพื่อนๆและก็น้องๆนั้นได้อรรถรสในการรับชมมากขึ้น ถ้าหากใครที่เป็นสายมังงะแล้วก็ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวง